สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆอนุบาล2ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูโบนะคะ คุณครูโบก็จะนำสาระและความรู้สนุกๆที่มีความรู้มากมายเลยมาฝากเด็กๆสำหรับในหน่วยนี้เราเรียนกันในหน่วยเรื่องข้าวมีประโยชน์ค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันที่2แล้ว คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆรู้จักในเรื่องของลักษณะของข้าว และก็ชนิดของข้าวต่างๆค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปนำสู่ความรู้ที่เด็กจะได้เรียนกันนั้น วันนี้คุณครูมีการเคลื่อนไหวและจังหวะเกี่ยวกับการบริหารร่างกายมือของเรามาฝากให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ เราไปฝึกทำพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะวันนี้ คุณครูก็มีบทเพลงหนึ่งเพลง จะมาฝากและมาฝึกให้เด็กๆช่วยร้อง พร้อมกับขยับนิ้วมือไปตามบทเพลงนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันหนึ่งครั้งนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ขยับนิ้วชี้ไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายโยกไปโยกมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมตายบนหลังคา ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว แล้วเป็นดอกบัวสวยงาม ทำได้ไหมคะ อ้าว เรามาลองทำพร้อมกันช้าๆ ตามคุณครูหนึ่งครั้งนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว ขยับนิ้วชี้ไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายโยกซ้ายโยกขวา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมตายบนหลังคา ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว แล้วเป็นดอกบัวสวยงาม อ้าว ไปฝึกทำกันนะคะเด็กๆ เริ่มจากการชู1นิ้ว นี่นะคะ นี่1นิ้วนะคะ แล้วก็ขยับไปมา จากนั้นก็เพิ่มจำนวนเป็นกี่นิ้วคะ 2 นิ้วเป็นกระต่ายนะคะโยกซ้ายโยกขวา เป็นกระต่ายโยกซ้ายโยกขวานะคะจากนั้นก็เพิ่มเป็น3นิ้ว3นิ้วนี่ก็เหมือนแมวหนวดแมวเมียวเมียวเมียวแบบนี้นะคะ และก็เพิ่มเป็น4นิ้วนี่คือจำนวน4นิ้วนะคะ4นิ้วก็คือแมงมุมไต่บนหลังคานั่นเองค่ะ สุดท้าย5นิ้วค่ะนี่5นิ้ว5นิ้วนำมาประกบกัน เป็นการไหว้นะคะเป็นดอกบัวตูมที่สวยงามเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะเด็กๆเตรียมนะคะ ชูนิ้วขึ้นมา1นิ้ว นิ้วชี้ชี้ไปชี้มา ชูนิ้วขึ้นมา2นิ้ว กระต่ายยกซ้ายยกขวา ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมา4นิ้ว แมงมุมไต่บนหลังคา ชูนิ้วขึ้นมา5นิ้ว แล้วเป็นดอกบัวสวยงามเก่งมากค่ะเด็กๆอยากให้เด็กๆไปฝึกทำแล้วลองฝึกนิ้วแล้วลองฝึกนับนิ้วกันนะคะอ้าวเรามาลองฝึกกันนะคะ1 2 3 4 5 นิ้วอ้าวเราลองฝึกเพลง5นิ้วนี้นะคะพร้อมกับท่าประกอบนะคะไปฝึกกันทำนะคะเด็กๆเอาละค่ะ มาถึงกิจกรรมเสริมประสบการณ์ความรู้อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่าวันนี้คุณครูจะมาสอนให้เด็กๆได้รู้จักลักษณะของเมล็ดข้าวแล้วก็ชนิดของข้าวต่างๆเด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะ เอาละค่ะถ้าอยากรู้กันแล้วเราไปทำความรู้จักกับเมล็ดข้าวกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนต้นคลิปนี้นะคะว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันในเรื่องของ ข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของลักษณะและก็ชนิดของข้าวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะจากรูปภาพนี้เด็กๆก็คงคุ้นตากันแล้วนะคะเมื่อวานนี้เราได้เรียนกันไปในส่วนประกอบของต้นข้าวทบทวนกันอีกครั้งนะคะนี่คือรูปต้นข้าวนะคะเด็กๆต้นข้าวก็จะประกอบไปด้วยลำต้นของต้นข้าว รากของต้นข้าว แล้วก็ใบนะคะ แล้วก็รวงข้าว เป็นรวงสีทองนี่นะคะ และก็เมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในลักษณะของเมล็ดข้าว เดี๋ยวถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ว่าลักษณะของเมล็ดข้าวนั้นเป็นอย่างไร เมื่อต้นข้าวออกรวงโตเต็มวัยนะคะ เราก็จะได้เมล็ดข้าว และเมล็ดข้าวนั้นก็จะแบ่งเป็นเมล็ดข้าวเปลือก และก็เมล็ดข้าวสารนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นข้าวสารเมล็ดสีขาวนั้น ข้าวก็จะเป็นข้าวเปลือกที่มีเปลือกข้างนอกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะเด็กๆ ข้าวเปลือกนั้นก็จะมีทรงรีและก็แหลม มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาล ผิวจะค่อนข้างหยาบนะคะ จากนั้นเขาก็จะนำเมล็ดข้าวเปลือกนั้นไปเข้าโรงสี เพื่อสีข้าวออกมาเป็นเมล็ดข้าวสารสีขาวที่เด็กๆเห็นนี่ล่ะค่ะ เมล็ดข้าวสารนั้นก็จะมีทรงรีและแหลม มีสีขาว ผิวก็จะเรียบ เด็กๆสังเกตและแยกออกให้ดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้คุณครูนำข้าวชนิดต่างๆ เป็นตัวอย่างข้าวชนิดต่างๆ ที่นำมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแล้วฝึกพูดกันเลย ว่ามีข้าวชนิดใดบ้าง รูปภาพแรกนะคะ เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ ข้าวเปลือก เก่งมากค่ะ นี่นะคะ ข้าวเปลือกอย่างที่บอกไป จะมีเมล็ดที่เรียว แหลม ลักษณะสีของข้าวเปลือกก็คือจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ชนิดต่อไปค่ะ เด็กๆพูดตามนะคะ นี่เรียกว่า ข้าวสาร ค่ะ ข้าวสารก็จะมีเมล็ดที่เรียวเหมือนกัน แล้วลักษณะก็จะเป็นสีขาว เพราะเกิดจากการที่สีมาจากข้าวเปลือกนะคะ เวลาหุงสุกแล้ว ก็จะมีลักษณะที่หอมและก็นุ่มร่วนค่ะ ต่อไป พูดตามนะคะ ข้าวเหนียว ค่ะ นี่คือข้าวเหนียว ลักษณะของข้าวเหนียว เมื่อนึ่งหรือหุงเสร็จแล้ว ก็จะมีลักษณะที่เหนียวนุ่ม อร่อยทีเดียวเลยล่ะค่ะเด็กๆ ค่ะ และก็มาถึงนะคะ ข้าวชนิดต่อไปที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ เรียกว่า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เด็กๆดูสิคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้ ลักษณะของข้าวนี้มีสีอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ลักษณะของข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้นะคะ ก็จะมีสีออกดำๆม่วงๆนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะเมล็ดข้าวก็จะเรียวเหมือนกัน แต่จะค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็หนามากกว่าเดิมนะคะ เมื่อเวลาหุงก็จะมีรสชาติที่คล้ายๆกับข้าวสุกและข้าวหอมมะลินะคะ แต่จะมีความกรุบกรับหนึบหนับมากกว่านั่นเองค่ะและก็จะมีสารอาหารและประโยชน์มากกว่าข้าวชนิดต่างๆเลยล่ะค่ะเด็กๆ มีใครเคยทานข้าวไรซ์เบอร์รี่มั้งคะ และต่อมานะคะ นี่เรียกว่าข้าวกล้อง เด็กๆอาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็น หรือบางคนก็อาจจะไม่เคยทานนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาเรามาฟังนะคะ ลักษณะของข้าวกล้อง ก็จะมีลักษณะสีน้ำตาลจะมีความนุ่มน้อยกว่าข้าวหอมมะลิเช่นกันนะคะ แต่ก็จะมีรสชาติและสัมผัสที่หนึบหนับเช่นกันค่ะ บางคนก็จะนิยมหุงเปล่าๆ ไม่ผสมเลย หรือบางคน บางครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะนำข้าวกล้องและข้าวไรซ์เบอร์รี่นี้ไปหุงผสมกับข้าวขาว ก็เพิ่มรสชาติที่อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ได้วันนี้เกี่ยวกับข้าวชนิดต่างๆ เด็กๆชอบรับประทานข้าวชนิดไหนกันบ้างคะ มาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังได้กันในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ เอาล่ะค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆลองกลับไปสังเกตที่บ้านของเรา แล้วก็ลองพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเด็กๆนั้นชอบทานข้าวชนิดใดประเภทใด หรือถ้าไม่รู้จักข้าวชนิดใด เด็กๆอยากลองชิมหรือลองรับประทาน บอกให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมให้เด็กๆลองชิมลองรับประทานได้นะคะ รับรองว่าข้าวทุกชนิดนั้นมีสารอาหารและมีประโยชน์กับร่างกายหมดทุกชนิดเลยล่ะค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีเกมปริศนาคำทายสนุกๆเกี่ยวกับข้าวนำมาให้เด็กๆลองฝึกทายกันนะคะ เรามาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกเด็กๆลองทายสิคะว่า ข้าวอะไรเอ่ย ที่เรานิยมทานกับส้มตำไก่ย่าง เอ๊ะ เด็กๆทายถูกกันหรือเปล่าคะ ติ๊กตัก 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 ทราบไหมคะว่าข้าวอะไร เอาละค่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่า นั่นก็คือ ข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ มีเด็กๆหลายคนชอบรับประทานข้าวเหนียวใช่ไหมล่ะคะ ข้าวเหนียวมักจะทานกับส้มตำไก่ย่าง หรือหมูปิ้งหมูย่างนะคะ ลักษณะของข้าวเหนียวก็จะเหนียวนุ่ม อร่อย แล้วก็น่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะ เกมที่2นะคะ มาค่ะ เรามาลองทายกัน ทายสิ ข้าวอะไรเอ่ย เม็ดสีม่วงดำ นิยมหุงผสมกับข้าวหอมมะลิ ถ้าใครฟังคลิปตั้งแต่ต้นนะคะ เด็กๆจะต้องตอบข้อนี้ได้แน่ๆเลย ข้าวที่มีเมล็ดสีม่วงดำ นั้นก็คือ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เด็กๆที่ตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะมีลักษณะเมล็ดสีดำปนสีม่วงแบบนี้นะคะ นิยมหุงผสมกับข้าวหอมมะลิ หรือบางครอบครัวก็อาจจะหุงแบบนี้เพียวๆเลยค่ะ ค่ะ มาถึงเกมข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้ว เอาละ ถ้าพร้อมแล้ว มาตั้งใจฟังแล้วทายกันนะคะ ทายสิ ข้าวอะไรเอ่ย คืออาหารของไก่ มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาล ติ๊กตัก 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 เด็กๆทายถูกกันไหมคะ เอาละค่ะ คงมีคนทายถูกบ้างแล้วนะ คุณครูเฉลยเลยแล้วกันนะคะ ข้าวที่เป็นอาหารของไก่ แล้วก็มีเปลือกหุ้มสีน้ำตาลนั้นก็คือ ข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ตบมือให้คนเก่งของคุณครูทุกคนที่ตอบถูกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จบลงไปแล้วกับเกมปริศนาคำทายทายสิ ข้าวอะไรเอ่ย สนุกและก็ชอบใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ โอกาสหน้า เดี๋ยวคุณครูจะนำเกมปริศนาคำทายสนุกๆแบบนี้ เอามาให้เด็กๆฝึกสมองลองทายกันอีกนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ กับความรู้เรื่องลักษณะของข้าวและชนิดของข้าวในวันนี้ อย่างที่คุณครูได้สอนและบอกไป ข้าวนั้นมีประโยชน์กับเรามากเลยนะคะ เรารับประทานข้าวเข้าไปทำให้ร่างกายเรานั้นแข็งแรงแล้วก็เจริญเติบโต ในข้าวก็จะประกอบด้วยสารอาหารและคุณประโยชน์มากมาย ฉะนั้นเราควรที่จะรับประทานข้าวอย่างประหยัดและรู้คุณค่านะคะ คุณครูเคยสอนเสมอว่าควรรับประทานข้าวให้หมดไม่ให้เหลือทิ้ง เพราะว่าอะไรล่ะคะเด็กๆจำได้ไหม คุณครูเคยบอกว่าเพราะว่าเรานั้นจะต้องระลึกเสมอว่ากว่าจะผ่านมาเป็นข้าวแต่ละเม็ดให้เราได้รับประทานนั้น ชาวนานั้นค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ทุ่มเทมากเลยนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมาเรียนกันถึงวิธีการทำนานะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากเรื่อง ลักษณะของข้าวแล้วก็ชนิดของข้าวให้เด็กๆได้จำและนำไปท่องกันนะคะว่าข้าวมีกี่ชนิด และคำถามท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูอยากทราบว่าเด็กๆชอบทานข้าวชนิดใด ระหว่างข้าวเจ้าหรือข้าวหอมมะลิ และก็ข้าวเหนียวค่ะ เอาละค่ะ ใครชอบข้าวอะไร ส่งคลิปเล่ามาให้คุณครูได้ฟังได้รู้ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆในกลุ่มห้องกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย